สวัสดีค่ะพบกับมี๊แก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณอีกครั้งนะคะพบกันในเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อย นะคะ ดวงการงานการเงินสุขภาพความรักและโชคลาภของคนทั้งแปดวันจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะและเป็นกำลังใจให้ ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันในทุกๆเดือนนะคะ ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ดวงการงาน การงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่เกิดวันนะช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยก็ ขุดเอาความรู้ความสามารถความขยันหมั่นเพียรของตัวเองขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ ระมัดระวังสักนิดนึงนะการทำอะไรที่แบบว่า หากมีตาคุณก็อาจจะมีเรื่องหมั่นไส้ เรื่องแทงข้างหลังเรื่องที่แบบคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเองนิดนึงนะ ความรอบคอบความขยันมีแล้วนะความรอบคอบความละเอียดความที่ตัวคุณเองปกติก็มีความละเอียดรอบคอบอยู่แล้วแต่ ตอนนี้นะตอนนี้นะก็ให้มีความระมัดระวังละเอียดรอบคอบให้ได้มากที่สุดนะแล้วก็ตัวคุณเองช่วงเย็นนี้ มักจะมี อะไรที่อยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ หลายๆคนนะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้หรือไม่ไหวพริบเหมือนคุณก็ได้และความคล่องตัวความทำอะไรต่างๆนานาของคุณเองเนี่ยก็จะ ราบรื่นไปได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะคะความขยันความอดทน มากให้ได้มากที่สุดต้องขยันต้องอดทนให้มากขึ้นนะคะใครจะมาพูดอะไรใครจะมาเชียร์อะไรประเด็นที่ทำให้ทะเลาะกัน ก็ระมัดระวังเอาไว้ให้มากถ้าห่างได้ก็ขอให้ขาดห่างนะคะจากคนเหล่านี้ซึ่ง เขาไม่ได้ มาทำให้คุณ เจ็บช้ำน้ำใจอย่างเดียวนะคะอาจจะมาทำให้ เรา แตกคอหรือแตกหักกันในองค์กรหรือในการทำงานก็ว่าได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะเราก็ไม่ต้องไปสนใจ no สน no care ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ก็พอแล้วนะ กับการรับมือรับสถานการณ์ต่างๆเชื่อว่า ในเดือนนี้คุณจะใช้คำพูด ใช้สมองเป็นนะคะกับการที่ คนเขาเรียกว่าตัวคุณเองเป็นเป็นคนเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกโน่นนี่นั่น บางครั้งมันมากจนเกินไปก็อาจจะลดลงสักนิดหนึ่งก็ได้นะก็ขอให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะกับการงานในเดือนนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินในช่วงเดือนนี้นะคะก็ หาได้ มันก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างกว่าจะได้เงินมาแต่ละอย่างต้อง เสียเงินไปเท่าไหร่หมดแรงไปเท่าไหร่อดทนมากแค่ไหน คือคนข้างหลังสบายและคนอื่นไม่เป็นไร นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะช่วง ออกหา ออกทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวสบายค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะช่วงนี้ก็ อาจจะ ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนิดนึงเนาะ หามาได้ก็หมดไวหามาเก็บบ้างนะคะเพื่อที่จะอนาคตข้างหน้าก็จะได้ไม่เดือดร้อนค่ะ ช่วงนี้ก็ต้อง ใส่ใจการที่อดออม หามาได้ก็ต้องมีการอดออมบ้างนะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย มักจะ ประหยัดประหยัดแหละนะดูออกนะช่วงนี้ก็ต้องประหยัดอดออมเพื่อคนข้างหลังเพื่อครอบครัวเพื่อ สิ่งต่างๆที่คุณอยากได้เนาะก็ช่วงนี้ อะไรที่หรูหรา ก็ ลดได้ให้ลดนะคะสำหรับคนที่ติดหรูนะกินหรูอยู่สบาย เนาะก็ต้องลดลดลงบ้างนะแต่คนที่ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะด้วยความที่ตัวคุณเองขยัน ขยันออกทำมาหากินทุกวัน นะคะมักจะได้เงินมาแต่มันก็ต้องเนาะแลกกับแลกกับความเหนื่อยแลกกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็ต้องยอมเหนื่อยนะเพื่อที่จะ ใช้ในอนาคตนะคะหรือเพื่อที่จะให้ครอบครัวได้สุขสบายอยู่ดีกินดี อยู่แบบ อย่างไม่อดไม่อยากประมาณนี้นะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะดีขึ้นเอง ก็ ทำนี้ทำงาน เก็บสิ่งมาเก็บนะขอช่วย ต้องอดทนนะคะเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะ อ่าระวังช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะก็ดูแลตัวเอง ทานอาหารให้มีประโยชน์ทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้เอ่อ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะแล้วก็ระวังอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับไวรัสที่เกี่ยวกับสิ่งอะไรเนี่ยติดเชื้ออะไรได้เนาะ เล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้ มากเนาะแต่อีกอย่างนึงนะคะการทำงานที่โหมงาน เยอะนะต้องระมัดระวัง อา อาหารทานอาหารที่ไม่ตรงเวลานะคะทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะแล้วก็สายเดินสายเที่ยวนะคนที่ดื่มก็ต้องระมัดระวังช่องท้องตัวเองด้วยนะการดื่มเยอะๆมันก็อาจจะทำให้มันเป็นโรคที่เกี่ยวกับ รักษาต่อเนื่องยาวๆนะแล้วก็อีกอย่างนึงที่บอกนะ การที่ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลือกกินสักนิดนึงค่ะคือรู้แหละว่ากินแล้วมัน happy ชอบ เลอค่า ในการลิ้มรสลิ้มลองในสิ่งที่เรายังไม่เคยหรือเราชอบ การกินนั้นฉันมีความสุขยิ่งนักแต่มักจะมาด้วยโรคภัยต่างๆนะคะโรคอ้วนทานอาหารไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยนะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราเองนะคะ การขาดแคลเซียม โรคเกี่ยวกับกระดูกนะคะก็ต้องดูแล เสริม เสริมแคลเซียมแล้วสิ่งที่มีประโยชน์เข้าร่างกายแบบนี้นึงนะคะก็ช่วง ดูแลสุขภาพ ให้มากๆนะทานอาหารที่ ให้เพียงพอนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่บ้าง ความรักในช่วงเดือนนี้บางคนเนาะรักหน้าตาเป็นวันไนท์สแตนนะคะก็ขี้หึงขี้หวง รัก รักรักเลิกเลิกรักรักเลิกเลิกกว่าจะเจอคนที่ใช่ก็หมดเวลาไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะช่วงนี้ก็ลดสิ่งที่มัน เป็น ตัวของตัวเองลดลงนิดนึงนะบางทีการมีสติดี อ่า กันเขาเรียกว่า รักแบบมีสติจะดีกว่านะศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆเพื่อความมั่นเพื่ออนาคตของตัวคุณเองอย่าแบบว่ารักรักเลิกเลิกเดี๋ยวมันจะเจ็บช้ำเปล่าๆนะคะบางคนก็ต้องต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยเนาะความรักที่เข้ามา คือ ยังไม่ค่อยจริงใจกับเราสักเท่าไหร่นะคะแต่บางคนอาจจะเจอรักที่ จริงใจ รักแท้รักที่แบบแน่วแน่ รักที่แบบเด็ดเดี่ยวรักที่แบบไม่ ไม่ต้อง อะไรมากแล้วฉันรักเธอ ถ้าเราไม่รักง่ายตายเร็วอันนั้นลดความรักง่ายตายเร็วลงนิดนึงนะแล้วคุณจะเจอความรักที่ เบ่งบานความรักที่ทำให้ตัวคุณเองมีครอบครัวและรักคนอื่นเป็นก่อนที่จะรักคนอื่นเป็นนะคะขอให้รักตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้มากๆแล้วคุณจะไม่รักคนอื่นเป็นนะคะแล้วคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นั้นน่ะก็ค่อยๆศึกษากัน นะเอาใจเขามาใส่ใจเรา รักแบบมีสติอย่าลุ่มหลง อย่าทุ่มเทจนเกินไปแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วตัวคุณเองเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนโชคดีมากๆนะที่มีคนรักคอย support มีคนรักคอยอุ้มชู คอยสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน โดยเฉพาะ การดำรงชีวิต การที่ คุณได้คนนี้เป็นคู่ครอง คุณก็อาจจะมีการเงินการทองที่ไม่ขาดมือ นี้นะคะก็คู่รักก็ก่อนทุกเรื่องนะก็ต้องใส่ใจและดูแลคนรักให้มากๆนะคะเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะคะก็ขยันให้มากขึ้น กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนาะคุณก็ต้องใช้ความอดทนให้มากวางแผนให้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นก็ให้พอของปากของคอนะ ลดคนคนตุยหรือลดคน ให้โชคนะคะก็ลองคิด เล็กๆน้อยๆสักใบสองใบก็ได้นะคะถ้า เล่นนะตัวเลขนำโชค หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ขอให้โชคดี ขอบคุณและสวัสดีค่ะ